สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ มื่อนี้กับบ่มีหยังอยู่นะพี่น้อง บ้านสวนมาดามยินดีต้อนรับทุกคนจ้า พ่อใหญ่กำลัง เฮ็ดตรงท่อน้ำเสียแล้วจ้ะเนาะ อ่างล้างหน้าท่อน้ำทิ้ง เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่พี่น้อง ก็คือระบบสุขภัณฑ์ บอกว่าบ่ผ่านนะจ๊ะเนาะ อืมบ่ผ่านก็คือเพิ่นตั้งตั้งไว้ให้เฮาซื่อๆสินะ อืมเฮาก็ต้องจ้าง เอ่อระบบน้ำสร้างระบบน้ำ ระบบประปามาอีกรอบนึงนะจ๊ะเนาะ ก็ตอนนี้ก็คือรอรออุปกรณ์จากโกบอนเฮา และก็ รอเทพื้นเนาะจ้า ต่อส้วม ต่อท่อส้วมเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าตรงที่แฟนอยู่เนี่ยมันเป็นห้องน้ำนะจ๊ะเนาะก็สิต่อระบบน้ำระบบส้วมระบบครัวอย่างให้เรียบร้อยสุอย่างจ้ะพี่น้อง อันนี้เราก็ค่อยๆทำไปนะจ๊ะ คือรออุปกรณ์เดี๋ยวช่างมานะจ๊ะเนาะ สร้างไฟกับเขาตอนบ่ายนะจ๊ะสร้างไฟกับเขาตอนบ่าย อันนี้เป็นด้านหลังนะจ๊ะเนาะด้านหลังของบ้าน เดี๋ยวสิไปรีวิวอยู่พี่น้อง ตอนนี้คือมันเจ็บแอวอยู่ก็เลยยังบอนได้เฮ็ดหยังเนาะจ๊ะเนาะ รื้อมาเฮ็ดเองนะจ๊ะพี่น้อง เขาทำมันไม่ผ่านเพิ่นว่า พอมาเสกแล้วมันบ่ผ่านเนาะจ๊ะเนาะเพิ่นว่า ก็เลย รื้อออกแล้วก็ตั้งสุขภัณฑ์ใหม่เนาะพี่น้องตั้งเบิดเลย เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะจ๊ะเนาะ เอาให้กำลังใจสร้างจ้ะพี่น้อง <laughs> วันนี้วันนี้เขาเพิ่นมาเดินสายไฟให้เนาะจ้ะเนาะ ถึงเวลาย้ายสายไฟนะจ๊ะพี่น้อง เดินสายเข้าเฮือนเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศยามบ่ายสามนะจ๊ะ บ่ายสามห่อนตับแตก แดดแดดแดดพี่น้องแดดฮ้อนหลาย แดดบ่ายสองบ่ายสามเนาะจ้ะเนาะ สร้างไฟเพิ่นก็ติดไฟ ต่อสายไฟย้ายสายไฟพี่น้อง จากส้วมเนาะจ้ะเนาะ ย้ายมาไว้บ่อน ใหม่ บ่อนข้างกำแพงเนาะจ้ะเนาะ ก็สิต่อดึงมาส้วมคือเก่านั่นล่ะ นี่เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยจ้าสำหรับไฟบ้านนะจ๊ะเนาะ สร้างเพิ่นมาติดให้เรียบร้อย นี่ เราก็จะเปิดไว้เนาะจ้ะเนาะ งามหลายพี่น้อง คลิปบ่ค่อยได้ถ่ายเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้ เพราะว่า เจ็บแอวพี่น้องเจ็บแอวเจ็บแอวแฮง เจ็บแอวไปหาหมอวานนี่ค่ะ นี่จ้ะพี่น้องอุ้ย อุ้ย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 โอ้ย สอนเฮือนคนเด้ สอนหลายพี่น้อง ล็อกประตูปิดจับดีพอ บ๊ายบาย